ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ช่วง พลังปาฏิหาริย์เลขเศรษฐีครับตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ณัฐธัญชนกศรีจันทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ประกาย ณ สงขลาค่ะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ณัฐเนี่ยนะครับท่านวิเคราะห์วันเดือนปีเกิดที่เป็นเลขของเศรษฐีนะครับเลขเศรษฐีจะเป็นอย่างไรเลขเศรษฐีจะส่งเสริมดวงชะตาแบบไหนปกติเวลาอาจารย์คำนวณเลขเศรษฐีเนี่ยเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง
ค่ะ เอาไปใช้กับนะคะเบอร์รถนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะแล้วก็ ขอโทษนะคะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลข
ครับก็คือเกี่ยวกับทะเบียนรถนะครับเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเลขทะเบียนบ้านอะไรที่เกี่ยวตัวเลขอันนี้เนี่ยเป็นสถิตินะครับของต่างประเทศโดยอาจารย์จุฑามาศ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ณสงขลาเป็นผู้แปล
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะครับจากตำราของต่างประเทศมีพิมพ์อยู่แพร่หลายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเลขวิญญาณ
ใช่เลยค่ะเขาเรียก
นะครับเรียกว่าเลขวิญญาณ
เขาเรียกว่าเลขวิญญาณ
ตอนนี้เรามาพูดถึงเลขวิญญาณหรือเลขเศรษฐีนั่นเองครับ
ค่ะ
จะบ่งบอกอย่างไรว่าจะเป็นดวงเศรษฐีจะบ่งบอกอย่างไรว่าส่งเสริมให้เราเองดีสักแค่ไหนเพราะตัวเลขของวันเดือนปีเกิดมีทั้งเลขดีและเลขเสีย
ใช่ค่ะ
เราสามารถวิเคราะห์ได้
วิเคราะห์ได้เลยค่ะ
เอาตามรหัสดวงชะตาของคนเราเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามารถบ่งบอกว่าเลขดีเป็นมงคล
ถูกต้องค่ะ
ใช้และเป็นเศรษฐี
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเลขไม่ดีหรือเลขวิญญาณร้าย
มันก็ไม่ส่งเสริมนะคะ
และถ้าเอามาใช้เลขเหล่านั้นเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตเลยค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าเราใช้เบอร์ไม่ดีในในการใช้ในเบอร์โทรศัพท์ฉะนั้นมันก็ไม่ได้ส่งเสริมฉะนั้น
คือเป็นตัวเลขอะไรก็ได้เกี่ยวกับโทรศัพท์ทะเบียนบ้านทะเบียนรถ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หากเป็นเลขที่ไม่เป็นมงคลมันก็จะทำให้สูญเสีย
ถูกต้อง
หรือเสียหายทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่สำเร็จ
ไม่ประสบความสำเร็จ
นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์วิเคราะห์ให้เราดูเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราขอวันเดือนปีเกิดของท่านอาจารย์ประกายเลยนะคะเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ดูเลยค่ะ
ได้ครับ อาอาจารย์เกิดวันที่สิบแปดตุลาคม
นะคะดูให้ดีนะคะก็เอาวันที่สิบแปดเอาหนึ่งนะคะบวกแปด
ครับบวกเดือนสากลถูกไหมครับเกิดเดือนตุลาเดือนสิบครับ
ใช่ค่ะเราเอาสากลนะคะ ก็เอาบวกหนึ่งบวกศูนย์เลยค่ะ
ครับเกิดคศใช้คศนะครับหนึ่งเก้าหกเจ็ดครับ
คศ ใช้คศค่ะ บวกหนึ่งบวกเก้าบวกหกบวกเจ็ดให้บวกทีละตัวเลยค่ะ
ครับทั้งหมดได้สามสิบสาม
ได้สามสิบสาม
สามสิบสามนี่ต้องเป็นเลขตัวเดียวอีกไหมเป็นเลขตัวเดียวเท่ากับ
ต้องเป็นเลขตัวเดียวอีกค่ะก็เอาสามบวกสามก็เท่ากับหก
ได้กับหกนะครับ
ของท่านอาจารย์ประกายก็คือเลขเศรษฐีก็คือเลขหก
อ๋อเลขเศรษฐีคือเลขหก
เลขหกใช่ค่ะ
ที่เลขเศรษฐีเลขหกแล้วเลขที่มันส่งเสริมละเลขอะไร
เลขส่งเสริมเลขเศรษฐีเลขหกนะคะก็คือเลขสามเลขหกเลขเก้า
เอาละครับใครที่เลขส่งเสริมด้วยเลขเศรษฐีเลขหกเนี่ยก็จะมีเลขสามหกเก้า
เลขสามเลขหกเก้าค่ะ
ที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
งั้นเลขที่ไม่ดีล่ะครับ
เลขที่ไม่ดีนะคะคือเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดเลขศูนย์ค่ะ
หนึ่งห้าแปดศูนย์อันนี้เป็นสถิติเลย
แปดศูนย์ค่ะ เป็นสถิติของคนทั่วโลกเลยนะคะ
ทุกคนถ้าใครบวกกันแล้วรวมกันแล้วได้รหัสเป็นเลข
ค่ะ
เลขหกเหมือนอาจารย์ประกาย
เลขหก ใช่ค่ะ
ก็สามหกเก้าเป็นเลขที่ดี
ที่ดีค่ะ
สามหกเก้าคือเลขเศรษฐี
เลขส่งเสริมค่ะ
และเลขที่ไม่ดีคือหนึ่งห้าแปดศูนย์
หนึ่งห้าแปดศูนย์ค่ะ
เอาละครับเพราะท่านผู้ชมลองคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวขอตัวอย่างอีกสักตัวอย่างครับอาจารย์
ได้เลยค่ะเอา
นะครับ
เอา เอาใครดีคะ
เอาเอาเกิดวันที่ยี่สิบห้าครับ
เอาเกิดวันที่ยี่สิบห้านะคะ เราเอาสองนะคะ บวกห้าเลยค่ะเดือนเกิด
อ่าเกิดเดือนเจ็ดครับเดือนสากล
เดือนเจ็ดค่ะเดือนสากลนะคะ ก็บวกเจ็ดเลยค่ะ
ครับเกิดอ่าคศนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดห้า
บวกหนึ่งนะคะ บวกเก้า บวกเจ็ด บวกห้านะคะ ก็ได้สามสิบหก
สามหกรวมกันนะเท่ากับเก้า
สามบวกหกก็เป็นเก้า เลขมหาเศรษฐีก็คือเลขเก้าค่ะ
เลขเก้านะครับนั่นคือเลขมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
แล้วก็เลขมงคลเนี่ยก็เป็นเลข
เลขส่งเสริมของเลขมหาเศรษฐีของเลขเก้านะคะ คือเลขสาม เลขหก เลขเก้า
อ่าเลขสามหกเลขเก้าเหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ
เพราะเลขที่ไม่ดีแหละครับ
เลขที่ไม่ดีของเลขเก้าจริงๆต้องบอกก่อนเลขเก้านะคะ เป็นเลขที่ไม่มีเลขตัวใดที่ที่ที่เสียเลยค่ะ นอกจากเลขศูนย์
ต้องระวังเลขศูนย์
ต้องระวังเลขศูนย์ตัวเดียวเลยค่ะ
เพราะใครที่ได้รหัสเก้าในเลขศูนย์ต้องระวังอาจจะมีความเดือดร้อนมีความเสียหายเกิดขึ้นได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เพราะถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจอย่างเนี้ยอยากจะคำนวณตัวเองก็ได้
ได้เลยค่ะ
นะครับเพราะสามารถที่จะคำนวณได้เดี๋ยวเราขออีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็เอาสองบวกเจ็ดเลยค่ะ
เดือนสิบเอ็ดครับ
เดือนสิบเอ็ดก็คือพฤศจิกายนนะคะ ก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งค่ะ
หนึ่งเก้าหกสาม
บวกหนึ่งบวกเก้าบวกหกบวกสามนะคะ ก็ได้สามสิบนะคะ สามบวกศูนย์ก็เป็นสามฉะนั้น
ก็เป็นรหัสสามนะครับ
จะเป็นรหัสสามค่ะ
รหัสสาม
เลขที่ส่งเสริมของเลขเศรษฐีเลขสามนะคะ ก็คือเลขสามเลขหก
สาม
เลขเก้าค่ะ
เหมือนกันนะครับงั้นงั้นถ้าเกิดสมมุติเนี่ยเขาคำนวณอย่างนี้แล้วผู้ชมทางบ้านไม่มีคริสตศักราช
ใช่ค่ะ
สมมุติเขาใช้วันเกิดเดือนเกิดและคศเกิดถูกไหมครับ
อ่า ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีคศเกิด
ถ้าเขาจำคศเกิดไม่ได้นะคะให้บวกให้เอาพุทธเอาพศนะคะลบ
ครับ พุทธศักราชตั้งพศเกิดตั้งนะครับ
เอาพศเกิดลบด้วยห้าสี่สามค่ะ
ลบด้วยห้าสี่สามที่เหลือมาเป็นคศ
เป็นคศค่ะ
นะครับงั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมเอาวันเกิดเดือนเกิดและปีเกิดที่เป็นคศบวกรวมกันให้อาจารย์นัทสรุปให้เราฟังครับถ้าบวกรวมกันแล้วเป็นเลขหนึ่งครับอาจารย์
ถ้าเลขหนึ่งนะคะ เลขที่ส่งเสริมของเลขหนึ่งนะคะ ก็คือเลขสามขอขอโทษค่ะ เลขที่ส่งเสริมเลขหนึ่งนะคะ ก็คือเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดค่ะ
หนึ่งห้าแปดคือเลขส่งเสริมนะครับและเลขที่มันขัดสนกัน
ใช่ค่ะ เลขที่ไม่ส่งเสริมของเลขเศรษฐีนะคะ ก็คือเลขสามเลขหกค่ะ
ไม่ควรใช้เลขสามเลขหกนะครับควรที่จะใช้หนึ่งห้าเจ็ดแปด
ใช่ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดแปด
นะครับถ้าบวกกันได้รหัสสองนะครับ
ถ้าบวกกันได้รหัสสองกันนะคะ เลขที่ส่งเสริมเลขสองนะคะ ก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองค่ะ
เลขหนึ่งเลขสี่เลขสองนั่นคือเป็นเลขที่ส่งเสริม
เลขสองค่ะ
และเลขที่ไม่ส่งเสริมครับ
เลขที่ไม่ส่งเสริมนะคะ คือเลขเจ็ดกับเลขแปดค่ะ
นั่นคือเลขที่ไม่ดี
ใช่ไม่ดีค่ะ
นะครับ ถ้าได้เมื่อกี้สามคิดไปแล้วถ้าได้สี่แล้วครับอาจารย์
ถ้าได้สี่นะคะเลขสี่ที่เลขที่ส่งเสริมเลขสี่นะคะ
ครับ
ก็คือเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองค่ะ
หนึ่งสี่สองคือเลขส่งเสริมและที่ไม่ส่งเสริม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ส่งเสริมเลขสี่ก็คือเลขสามค่ะ มีตัวเดียวค่ะใช
เลขสามตัวเดียวนะครับ
่
ถ้าได้ห้าครับ
เลขห้าเลขที่ส่งเสริมเลขห้านะคะ ก็คือเลขหนึ่งเลขห้าเลขเจ็ดเลขแปด
เนาะเลข
เลขที่ไม่ส่งเสริมก็คือเลขหกค่ะ
เลขหกตัวเดียวนะครับ
มีตัวเดียวค่ะ
อีกอันหนึ่งที่อาจารย์ให้มาเขียนเหมือนกันรหัสเจ็ดครับ
ค่ะ ถ้ารหัสเจ็ดนะคะ ก็คือเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดนะคะ เป็นเลขส่งเสริมนะคะ เลขที่ไม่ส่งเสริมเลขเจ็ดนะคะ ก็คือเลขสองกับเลขสาม
สองกับเลขสามคือเป็นเลขไม่ส่งเสริมนะครับนั่นคือทั่วไปนะครับท่านผู้ชมที่เราจะให้เห็นเป็นตัวอย่าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับว่าเลขที่เป็นมงคลเลขเศรษฐีฝรั่งต่างประเทศนะครับเป็นสถิติที่เอามาจดไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างชาติจะ
ใช่ค่ะ
คำนวณไว้แล้ว
ถูกต้องค่ะ
เป็นสถิติตีแผ่มาเป็นหนังสือนะครับโดยการนำเข้าของอาจารย์จุฑามาศ ณ สงขลาท่านได้แปลเป็นหนังสือ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีวางจำหน่ายทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่ใช่เลยค่ะ
นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะคิดเองคร่าวๆว่าเลขที่เป็นมงคลควรเป็นเลขอะไรเลขที่เอามาใช้กับชีวิตประจำวันเป็นเลขอะไรที่ส่งเสริมและดีเลขอะไรที่ไม่ควรใช้เกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับและอีกอย่างครับท่านผู้ชมที่เห็นเลขมงคลเนี่ยเอามาเขียนอยู่ในยันบันไดเศรษฐี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ส่งเสริมให้เกิดมีโชคลาภมีความก้าวหน้า
ถูกต้อง
มีฐานะการงานดี
ใช่ค่ะ
มีความมั่นคงนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงบันไดเศรษฐีเช่นกันครับ ตามสถิติแล้วเนี่ยดวงบันไดเศรษฐีก็ใช้รหัสเลขมงคลหรือเลขเศรษฐีที่ใส่ไปในดวงบันไดเศรษฐีทำให้คนที่เอาไปใช้มีความเจริญก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองมีความสำเร็จนะครับเขาบอกไม่ว่าใครจะทำอะไรสักแค่ไหนก็ตาม ตัวเลขนี้มีผลที่กับชีวิต
มีมากๆเลยนะคะใช่ค่ะ
นะครับที่เอามาใช้กันอยู่ทุกๆวันนี้
ถูกต้อง
ถ้าเกิดใครมาหาอาจารย์ สามารถปรึกษาอาจารย์นัทได้เลยไหมเกี่ยวเรื่องตัวเลข
ได้เลยค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวฝากสถานที่ท่านผู้ชมหน่อยครับตอนนี้เราอยู่ที่
นะคะที่บริษัทสโตนบีริเวอร์นะคะ นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ หรือโทรหาอาจารย์นัดได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด แปด สี่ สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก แปด หก เก้า หก ห้า ค่ะ
ครับโดยปกติแล้วอาจารย์ก็เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเลยค่ะ
นะครับตอนนี้เราเองนะครับก็ได้บันทึกวิดีโออยู่ที่ร้าน สโตมิริเวอร์นะครับอยู่ในนาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็ใครสามารถที่จะให้คำนวณ
ลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ด
นะครับดวงเศรษฐีคำนวณให้ฟรี
ได้เลยค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับอยากจะรู้ว่าบันไดเศรษฐีควรมีรหัสดวงอะไรที่ดีหนุนนำและชีวิตจะเจริญก้าวหน้าทำและมีความสำเร็จในชีวิตหรือขอคำปรึกษาอันนี้ได้ทุกวัน
ได้ทุกวันเลยค่ะ
นะครับหรือโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ ปกติเนี่ยเวลาอาจารย์คำนวณไม่ว่าใครเองเนี่ยจะใช้ตัวเลขอะไรบัตรประชาชนก็คำนวณได้ไหม
จริงๆบัตรประชาชนก็คำนวณได้ค่ะ
ถ้าถ้าเป็นเลขที่ขัดแย้งกันอยู่ในบัตรประชาชนเนี่ย
ก็เหมือนกันเลยค่ะ เราคำนวณด้วย
สามตัวหลังใช่ไหมที่อาจารย์บอกมันก็ขัดแย้งกับดวงชะตา
ใช่ใช่ค่ะ ก็ขัดแย้งกับดวงใช่
เบอร์โทรศัพท์เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่เลยค่ะ
เพราะควรที่จะซื้อเบอร์โทรศัพท์ก็สามารถคำนวณได้เอง
ถูกต้องค่ะ
ได้เองตามนี้เลยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับทวนอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม
ใช่
วันที่เกิด
บวกเดือนเกิด
เดือนเกิดเป็นเดือนสากลนะครับ
เดือนสากลค่ะ
และปีเกิดเป็นเป็นปีคริสตศักราชหรือคศ
คริสต์ศักราช ใช่
ใครที่ไม่รู้คศตัวเองให้เขียนพศ
ลืมบางคนลืม ถูกต้อง
ตั้งก่อนลบด้วยห้าสี่สาม
ลบด้วยห้าสี่สาม
นะครับเป็นเท่าไหร่ก็สามารถเอามาคำนวณได้บวกวันเดือนปีจะเป็นเลขมงคลนะครับเอาละครับต้องขอบคุณอาจารย์ณัฐธัญชนกมากนะครับที่ให้ความรู้กับเรานะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ประกายณสงขลานะคะ
ครับท่านผู้ชมครับรายการพลังปาฏิหาริย์นะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้นะครับก็มีเรื่องราวดีๆที่ท่านผู้ชมได้ทำความเข้าใจและเรียนรู้และเราจะนำเรื่องราวดีๆอย่างนี้มาเสนอท่านผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับและวันนี้ครับต้องขอขอบคุณร้านวิปัสสนามาเลเซียสภาส่งเสริมวัฒนธรรมอาเซียนสภาพระเครื่องพระบูชาไทยอาเซียนโรงเรียนเทพนพรัตน์วิทยาคมโอมมาตาพลังแห่งความงามมูลนิธิฤาษีพระมุนีนะครับและวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับติดตามกันครั้งต่อไปทุกๆสัปดาห์จะนำเรื่องราวดีๆมาให้ท่านผู้ชมทุกสัปดาห์ครับสวัสดีครับ